สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่อง Free Mind นะครับ วันนี้ก็ซีรีส์ New Age หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ตอนต่อจากคราวก่อนนะครับนะ ตัวเราไม่เคยมีจริง ภพภูมิ ทั้งหลายก็เช่นกันนะ ตอนสองนะ จะมาวันนี้จะมาเอา หลักฐานที่เรา เห็นได้ชัดนะครับนะ คือใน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 คลิป อันแรกเลยมีคนคอมเมนต์มาพอสมควรอยู่นะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยตอบหรอก เพราะว่า บางทีมันเป็นเรื่องเรื่องพร่ำพรรณนาหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผม เฉยๆนะ แล้วก็มีท่านหนึ่งเหมือนกับพิจารณาธรรมอะไรเงี้ยนะ คือพิจารณาไปก็หลง แต่ว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพา ให้เห็นหลักฐานอะไรบางอย่างนะครับ ที่บอกว่าเราไม่มีจริง นะครับอ่ะ นะครับ อย่างแรกเลยคือ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วใช่ไหมว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประกอบด้วยอะตอม ไม่ว่าจะเป็นมือถือเครื่องนี้นะครับ ส่วนประกอบที่เป็นพลาสติกโพลิเมอร์อะไรก็แล้วแต่กระจก เหล็กทองแดงอะไรแล้วแต่ทองที่อยู่ในเครื่องอะไรเงี้ยนะ ทุกอย่างเซมิคอนดักเตอร์ทั้งหลายนะครับ ประกอบด้วยอะตอมเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกับร่างกายเราก็ประกอบด้วยอะตอมนะครับ เหล็กปูนอิฐหินปูนทรายต้นไม้ใบหญ้าแมลง นกหนูปูปีกอะไรก็แล้วแต่นะครับนะประกอบด้วยอะตอม แต่โครงสร้างของอะตอมที่เกาะยึดเกาะกันเนี่ยมันต่างกันก็เลยก่อให้เกิดรูปลักษณะต่างกัน นะครับแต่ทุกอย่างเกิดจากอะตอมนะครับ และอะตอมเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบไปแล้วอีกว่า พื้นที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ของอะตอมเนี่ยเป็นที่ว่าง <laughs> เห็นไหม สุญญตาไหมสุญญตาหรือยัง สุญญตาแล้วใช่ไหม นั่นแหละมันว่าง มันไม่ใช่อะไรมันไม่มันไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ทีนี้คือมามาถึงตัวเรากันบอกเอ้ยตัวเราไม่มีนี่นี่คืออะไรนี่คืออะไร เซลล์ไหนชื่อสมชายเซลล์ไหนชื่อสมหญิงเซลล์ไหนชื่อ ธนนท์ไม่มีนะครับนะ มันเป็นเซลล์มาประกอบกันและเซลล์ก็คืออะตอม ที่โครงสร้างผิดแผกแตกต่างกันไปทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ หรือจะเรียกว่าเซลล์หนึ่งเซลล์ของเราอ่ะก็เป็น ลักษณะของกรรมก็ได้นะ ที่ มันถูกตอกย้ำมามันก็เกิดเป็นเซลล์ นะพอเซลล์ตายไปเซลล์นั้นเซลล์นี้ตายไปปุ๊บมันก็หมดกรรมตรงนั้นแล้วเกิดมาใหม่ กรรมเกิดใหม่นะครับ บางทีกรรมที่มันเกิดขึ้นมาใหม่หรือเซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ นะมันเป็นเซลล์ที่เป็นกรรมที่ ติดพันกับเจ้ากรรมนายเวรเรื่องการเข่นฆ่าประหัตประหารมา เซลล์นั้นก็จะเริ่มมีความผิดปกติเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ อันเนี้ยคือตัวเรา ตัวเราจริงอนุมานจากไหนล่ะ นะครับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ บางคนก็บอกว่าตัวตนของเราก็คือความคิด ตัวตนของเราคือสิ่งที่เราทำนิยามไปเรื่อยอ่ะนะ มันคือตัวตนไม่มีจริงนะครับนะเอาแค่ แต่ละคนก็หาที่ยึดแบบเท่ๆดูหล่อๆอะไรเงี้ยนะแค่นั้นเองแต่มันไม่มีจริงนะครับไม่มีจริงแต่เราก็หาเรื่องตอกย้ำเรื่อยๆบางคนตอกย้ำตรงนี้ไม่ได้ล้มเหลวไปตอกย้ำตรงนั้นใหม่อะไรเงี้ยนะ บางคนประสบความ ความล้มเหลวทางธุรกิจ ก็ไปไปไปประสบความสำเร็จทางธรรมแทนก็หาที่ยึดใหม่ <laughs> นึกภาพไหมยึดทางโลกไม่ได้ก็ไปยึดทางธรรมโอ้ในเรื่อง นะเป็นอย่างนี้นะครับนะคือตัวตนจริงมันไม่มี นะความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตรงไหนที่เราที่ที่เป็นเราไม่มี นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ อย่างคนบ้าเอาง่ายๆคนบ้าเห็นภาพนั่นนู่นนี่ เขาเห็นว่าจริงอ่ะทำไงอ่ะ เคมีในสมองเขาเป็นงั้นเนี่ย แต่เราไม่เห็นนะก็หาว่าบ้า ก็หาเราเราบ้าเหมือนกัน นะไม่เห็นเหมือนเขาอ่ะไม่เห็นจริงเหมือนเขาอ่ะตรงไหนจริงอ่ะไม่มี มันทุกอย่างมัน reference อยู่บนความหลงของตัวเองของคนอื่นนะครับพอไปถามเอ้าเห็นเหมือนกันเอ้าใช่เนี่ยของจริงอ้าวแม่ง เอาความหลงมาเช็คความหลงแล้วอ่ะจะรอดไหมล่ะ เข้าใจไหมนี่คือสิ่งที่บ่งบอกเลยว่า ตัวเราไม่มีจริงมันเป็นแค่ เรียกว่า เขาเรียกว่า ขันธ์กองของขันธ์ที่มันรวมกัน นะครับไม่มีจริงเนี่ยตรงไหนก็ไม่ใช่นะครับ ตรงไหนก็ไม่ใช่อย่างเดียว <laughs> นะเออเพราะนั้นคืออย่าไปหลง ว่าตัวเองตัวเองอะไรอัตตาตัวตนก็คืออัตตาเนี่ยนะ ผู้ที่อัตตาจัดคือมันมันทำเหมือนยึดบางอย่างได้ก็เลย ตอกย้ำซ้ำๆซ้ำๆลงไปนะอีโก้เลยจัดนะครับ จวบจนกระทั่งไอ้สิ่งที่ยึดนั่นน่ะ พังทลายลงอีโก้ก็เลยพังทลายไปด้วยบางคนรับไม่ได้ฆ่าตัวตายนะครับ นะบางคนก็ ปลง เปลี่ยนใหม่เอาใหม่หาที่ยึดใหม่แล้วก็เริ่มใหม่อะไรเงี้ยนะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นอย่างนั้นนะ เออซึ่งมันก็ไม่มีจริงหรอกนี่คือหลักฐานทั้งหมดนะครับนะ นะเอาง่ายๆคือโลกธาตุนี้ทั้งหมดเอามนุษย์ เอาธรรมชาติทั้งหลายป่นเหลือแค่อะตอมอย่างเดียวเอาเอาพันธะของอะตอมแต่ละอย่าง แต่ละสิ่งในแต่ในแต่ละสรรพสิ่งออกนะทั้งหมดเลย เหลืออะตอมล้วนๆเลย ไม่มีความแตกต่างเลยนะ นะครับ นะถึงบอกไงว่ามันสักกายทิฏฐินะหลงเห็นว่าเป็นตัวเองหลงเห็นเป็นสิ่งอื่น นะครับไอ้นี้ที่ทำให้เราหลงว่าเป็นตัวเอง ทั้งหมดนะครับเหมือนเดิมเห็นไหม สรุปเหมือนตอนแรกเลย <laughs> นะเออเดี๋ยวชี้ให้เห็นหลักฐานในบางอย่าง นะครับให้เห็นชัดๆเลยเนาะจะได้ลองพิจารณาเองพิจารณาเองอะไร นะ เกิดแก่เจ็บตายมันก็แค่ความแปรปรวนของวิบากกรรมของกรรมทั้งหลายเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรเป็นเราเลยนะครับ โอเคนะครับจบแล้ววันนี้ New Age หนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ ตัวเราจริงๆก็ไม่มี ภพภูมิทั้งหลายก็เช่นกันนะตอนสองนะจบ นะครับนะปิดเคสมาละนะเดี๋ยว เรื่องใหม่แล้วกัน <laughs> โอเคนะวันนี้ก็จบแล้วนะครับสวัสดีครับ